สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับไอยราเวดดิ้งบายอีกแล้วนะคะ วันนี้มีชุดไทย พิเศษตัดใหม่เพิ่งเสร็จมานำเสนอค่ะ นี่คือชุดไทยบรมพิมานค่ะ ตัดด้วยผ้าไหมแท้สีแดง สวยงามมากเลยนะคะ ตัวชุดเป็นไหมไทยสองเส้นค่ะ ซูมให้ดูใกล้ๆ ลายปักวิจิตรงดงามมาก ผ้าถุงตัดด้วยไหมยุคอินเดียไล่สีนะคะ เห็นไหมคะมีความเข้มไปอ่อน ปักทั้งตัวเหมือนกัน ชุดนี้สวยงาม มาก เป็นอีกหนึ่งชุดที่มาใหม่ จากทางร้านไอยราเวดดิ้งบายค่ะ ว่าที่เจ้าสาวท่านไหนชอบสไตล์นี้ อย่าพลาดที่จะมาลองนะคะ สวยไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วพบกันใหม่